มันต้องมาอยู่แล้วไม้เบสอะ หาทำเอ้ยมันได้อยู่แล้วล่ะน้องมันจะไม่ได้ยังไงวะ โอ้โอ คนดูไปไหนหมด น่าไปนอนกันแล้วหรือเปล่าผมไปเล่น แร็กนาร็อกมา พี่ตีใหญ่อาจจะคุ้มก็ได้ แสดงว่าเองมีความศรัทธาในพี่ตี การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง มันไม่เคยมันไม่เคยเกิดขึ้นสำหรับกู ครับผม
เออมันมันเบิกรถตรงไหนเหรอครับ
ตรงนั้นนะครับวิ่งไปแล้วก็นั่นแหละครับสีเขียวๆอ่ะ
ฮัลโหลพี่ผมผมเบิกรถโลมาครับพี่
หวัดดีพี่ตีผู้มีคุณธรรมหวัดดีครับน้องหวัดดีพี่จะสุ่มกาชายี่สิบล้านเฮ้ย สุ่มแม่งยี่สิบล้านอ่ะไอ้เหี้ยดู
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่เข้าไม่เข้า
ของเราขึ้นแก๊งเลยสิ
ไม่คือ
สวัสดีครับพี่ชอบสวัสดีครับ
สู้สีแดงครับพี่
สีแดงใช่ไหมขอไม่เคแล้วใช่ไหม
ขอแล้วครับ
โอเคค่ะ
อ่ามาซื้อกาชาไอซีครับ
เขาเปิดห้าทุ่มพี่
เปิดห้าทุ่ม
ต้องรอห้าทุ่มค่ะ
นายกต้องไปรับ report
ยังไงอ่ะ
ตอนแรกเปิดไปแล้วสามทุ่มแล้วคนมันต่อคิวเยอะ
อ่าแล้วไงต่อ
เคลียร์ report ไม่ทันไง ต้องเปิดเป็นรอบเธอจะเอากี่ลูก ซื้อกับหนูเลือกลูกสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าก็เฮียละไม่ไหวหรอก ตังก็ไม่ค่อยจะมีเอายี่สิบล้านได้กี่ลูกอ่ะยี่สิบล้านอ่ะอยากลอง
ล้านได้กี่ลูกอะปอ
ยี่สิบล้าน
ปอยี่สิบล้านได้กี่ลูกปอ ในโอกาสยี่สิบล้านได้กี่ลูกอ่ะพี่ ตกเลข ใช่เหรอ สองหมื่นคูณหน่วยสิบร้อยพัน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
เปิดยี่สิบล้าน
หนึ่งพันลูก เอ่อได้หนึ่งพันลูกโอนมาแปดห้าสอง
แปดห้าสอง
ได้กี่ลูกนะ
หนึ่งพันลูก
ยี่สิบล้านได้หนึ่งพันลูก
ใช่
มันใช่เหรอ
ก็ลูกละสองหมื่นไง
พี่ครับพี่ครับ
พันลูกยี่สิบล้านไอ้เหี้ยดูดิคุ้มไหม
มีใครมี เอ ดี ขายไหมครับ
มีเอดีขายไหมครับ
เอาลองเปิดดูก่อนว่าไอ้เหี้ยพันลูกว่าจะคุ้มไหม
หรือว่าก็รู้
เรียบร้อยจ้า
เอาละครับผมกาชา ไอ ซี นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับทุกคนนะเออมาวันนี้กูก็เติมมายี่สิบล้านนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ว่ามันจะคุ้มไม่คุ้มนะข้างในมีเหี้ยอะไรมั่งดูก่อนเลยมีเงินเขียวเงินแดงเศษทองมีแคปโอ้โหเหี้ยแคปยิ่งหายาก โอ้มีปืน มันให้มาเป็นปืนดำเลยไม่ต้องไปขึ้นของ ไอสัตว์แล้วนี่รูปเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มีรูปเนี่ย มีบัตรประกันแล้วก็มีอะไรที่มันไม่มีรูปไม้เบสเหรอ มันคืออะไรอ่ะ คอยไฟไม้เบสเดี๋ยวลองเปิดทีละสิบลูกดูก่อนนะครับผม มันให้ปืนดำมาเลย โอ้ได้แคป กูบอกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะแคปน่าจะเกลื่อนนะ <laughs> เอาละฮะเดี๋ยววันนี้เรามาล่าตามหาไม้เบสกับปืนกันนะครับผม ปืนได้มากลัวไปขายไงโอ้คอยไฟ ไอ้เหี้ย แคปเลสโอ้แคปได้อย่างเยอะมึงก็คิดดูเอายี่สิบล้านนะครับเดี๋ยวมาสรุปกันว่าจะคุ้มไม่คุ้ม หนึ่งพัน ลูกนะยี่สิบล้านนะ บัตรประกันยังไม่ออกนะครับแต่เงินแดงมาเยอะมาเยอะสัตว์ เปิดทีละสิบลูกสิบลูกเท่ากับไอ้ลูกละสองหมื่นสิบลูกเท่ากับเท่าไหร่สองแสนไอ้สัตว์ สิบลูกเท่ากับสองแสนนะครับคนดูครับผมอ่าก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สิบลูกเท่ากับสองแสนนะฮะ ทุกคนช่วยจดช่วยจำด้วยนะว่าเปิดเสร็จแล้วว่ามันคุ้มไหมอะไรยังไงเดี๋ยวมาตีมูลค่ากันนะครับผม อ่าสิบลูกอาจจะน้อยไปนะเปิดทีละยี่สิบห้าลูกเลย โอ้ my god ชีต โอ้ my god shit
อ่ะแล้วเรื่องตำรวจโจ๊กเกอร์อะไรเคลียร์จบหรือยัง
โอ้ my god shit
อ่ะน้องออยน้องออย
โอ้ my god shit
รอรออะไรอยู่
โอ้ my god shit ไม่เห็นได้ไม้เบสได้ไม้เบิร์ดได้ปืนกับเขาเลยวะ โอ้ยปืนออกมาหน่อยเดี๋ยวเว้ยปืนอ่ะหนึ่งกระบอกออกมาเถอะเว้ยเฮ้ย
แล้วให้เขาขาย
เข็มเดี๋ยวต้องรอสรุปครับ ต้องเปิดให้หมดแล้วรอสรุปทีเดียวว่าคุ้มไหม
ไม่ต้องของหน่วยงานมา
โอ้ยได้บัตรประกันไอ้เหี้ยโอ้กูควรดีใจไหมเนี่ย
หน่วยงานได้เขาสามารถหาเงินของเขาตีขึ้นมาเอง
กูได้เหี้ยแต่แคปเกลื่อนเลยวะ แคปเกลื่อนเงินแดงเป็นแสนอยู่นะเศษทองหกสิบ บัตรประกันได้มาอันหนึ่ง เราเอาแคปไปทำอะไรได้วะเนี่ยแคปเกลื่อนเลยบัตรประกันได้มาอีกสอง
แล้วเขาคืนของที่ฟรีไหม
เข้าโรงพยาบาลด่วนอากาเฮียละ
ไป
ไหวชิวน้องไหวชิว
อ่ะ ยังไม่ได้เคลียร์ใช่ไหมอันนี้ ใช่ไหมยังไม่ได้เคลียร์
มาครึ่งทางแล้วไอ้เหี้ยได้แต่แคปว่ะคนดู แคปเต็มเลยได้ครึ่งทางละ
เอ้า อ้าวพี่พี่ก็ พี่ก็จะไอ้นี่ให้ฟังถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาเป็นหน่วยงานเฉยๆอะเขาก็ไม่ได้ก็เหมือนคืนสู่กันอยู่ดี
กินข้าวยังพี่ชายกินแล้วครับ
เออมันก็คือค่าแรงของเขาอะ
โอ้ my god ชีต
เราจะไปยึดเขามัน ไม่ได้
โอ้โหไม่เห็นได้อะไรเลยน่าเบื่อ พี่ตีไม่มีเกลืออยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยพี่ตีเปิดเนี่ยเจอแต่เกลือน่ะ แต่ว่าแคปเกลือนเลยนะ ได้เงินแดงเงินแดงเยอะอยู่ แต่ปืนไม่ออกเลยว่ะ
ก็ขายเอาจริงๆกองกลางตำรวจก็มีเงินเขาก็สามารถซื้อเอาไว้เพื่อที่จะให้หน่วยงานคนใหม่ได้พอเวลาพอเวลาหน่วยงานคนใหม่ออกปุ๊บเขาก็ยึดมาได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องเสีย
โอ้ ยไม่มาเลยว่ะไอสัตว์
เออ
แคปเอาไปขายเป็นเงินแดงอ๋อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คนที่
มันคุ้มไหมถ้าเอาแคปไปขายเป็นเงินแดง
ที่ตรงนี้แหละ
ออกหน่อยดิปืนมันไม่ออกดิ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับเปิดให้หมดแล้วมาสรุปกัน เฮ้ย คอยไฟไอ้เหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามาละไอ้สัตว์ ที่ผมอยากได้คือไม้เบสอะไม้เบสอะไม้เบสอะ ไอ้ที่มันไม่มีภาพเนี่ยไม้เบสไม้เบสไม้เบส พี่ไม่เล่น Free Fire แล้วเหรอไม่ได้เล่นเลยครับ อุ้ยได้เงินแดงมาหกแสนอ่าโอเคเดี๋ยวมาคิดเงินกัน เงินตอนแรกมีอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ เงินเนี่ยตีไปประมาณสองล้านห้าอ่ะตีไปประมาณสองล้านห้าเงินเขียวเงินแดง หกแสน rate เท่าไหร่วะ เอส ดี ตอนนี้ rate เท่าไหร่วะคนดู มัน rate เท่าไหร่เงินแดงอะ
จริงก็ดีจริงก็ดีจริงก็ดี โจคุยกับพี่หน่อยจ้า ไอ้เรื่องนี้ยังไม่ได้เคลียร์ใช่ไหมที่ยึดตำที่ยึดอาวุธตำรวจอะ
เงินแดง rate สิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าตีเป็นยี่สิบแล้วกันนะ
อ้าวสรุปเคลียร์แล้วเหรอ เคลียร์ แบบได้คุยกันแล้วยัง
<coughs> อ่าเงินแดง rate ยี่สิบ
ไม่หมายถึงว่า
เอาหกแสนคูณยี่สิบเนาะ
ที่เราจะรู้อะไรพวกนั้นเราเคลียร์กับเจ้าตัวเขายัง
คูณยี่สิบ
พี่ได้ยินมาว่ายังไม่เคลียร์
สิบสองล้านนะครับผมถึงจะได้หกแสนนะครับ อ่า ก็ตีไปเป็นสิบสองล้านนะครับสิบสองล้านนะครับเงินแดงหกแสนเท่ากับสิบสองล้านบวกกับเงินเขียวอีกสองล้านเอาประมาณสองล้านห้าแล้วกัน บวกกับเงินเขียวที่ได้มาเป็นสิบสี่ล้านห้าแสนสแคปโกนี่ ต้องไปดูว่ามันจะตีติดเท่าไหร่
เออ พี่ถามหน่อยไอ้
แล้วก็บัตรประกันเก้าใบใบละใบละสามแสน
ไอ้ของตีของ เขาเอาในตู้ตำรวจมาตีถูกไหม
อ่า บวกสามแสน
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คุยกับตำรวจแป๊บนึง
คูณเก้า ก็ตกประมาณสิบหกสิบเจ็ดล้านก็เกือบยี่สิบล้านอยู่นะต้องดูว่าแคปพวกนี้มันจะเท่าไหร่อ่ะ
อ่าถามไอ้ ของตำรวจมาตีหรือว่า
ผมมองว่ามันก็คุ้มนะ ก็เกือบ ยี่สิบเอ็ม อยู่นะ
เขาใช้ของตำรวจมาตีหรือว่ามันเป็นของของเขา หมายถึงว่าของในตู้เขาหยิบของในตู้ของตำรวจมาตีหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูที่เลเวลแป๊บหนึ่งนะ ผมว่ามันก็คุ้มนะคนดู คุ้มนะคุ้มนะผมว่าคุ้มนะ
เขาก็ไม่สามารถเอาของของในตู้ตำรวจไปได้พี่พูดถูกไหม
ขายแคปหมดได้กำไรก็ต้องไปดูก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
หมายถึงว่าทำไมเราถึงแบบว่าไม่ซื้อต่อจากเขาอะไรแบบ เพราะว่าเขาใช้ของส่วนตัวใช่ไหมล่ะแล้วเขาเข้ามาเป็นตำรวจเขาก็เข้ามาช่วยเราพี่มองว่าถ้า เรายึดของเขาอะอาจจะแบบว่าไม่ค่อยแฟร์กับเขาเพราะว่าเขาเข้ามาตำรวจ
ผมว่าคุ้มอยู่นะ
เขาก็มาทำหน้าที่ถูกปะเขาไม่ได้แบบว่าเข้ามาบุกรุกพี่ว่าการที่ว่า เราซื้อของเขาอะอาจจะราคาไม่แพ
เปิดจนกว่าจะได้เลยพี่ไม่เอาอะ ถ้าเราจะใช้เงินแดงใช้อะไรเงี้ยเรามาเปิดกาชา ไอ ซี มันก็น่าจะคุ้มอยู่นะ
ที่ตำรวจที่มันของโจ๊กโจ๊กต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาใช้สีอะไรเขาตีสีอะไรโจ๊กเข้าใจตรงนี้ เขาแค่แจกตีไปเลยแบบว่า
คุ้มนะนี่ ยี่สิบเอ็ม คุ้ม มันต้องดูว่าแคปมันได้อะไร
เราก็คืนของที่เขาตีไปแล้วเราก็ยึดเอาไปเก็บในกองกลางตำรวจ เพราะว่าเวลาที่เราให้ให้คนอื่นแล้วเราออกไปเราแจ้งให้เขาเราก็ยึดของเขาไปเลยโดยที่ไม่ต้องมี
ต้องดูว่าแคปแดงมันเอาไปทำอะไรอะทุกคน
ถ้าสมมตินะเรามองแบบว่าถ้าเขาออกตำรวจไปปุ๊บเขาเขาก็ต้องมาเขาก็ต้องไปเก็บเข้าตู้ ถ้าเขาจะมาเป็นตำรวจอาสาเขาก็แค่เบิกจากที่ของเขามา ทั้งที่มันเป็นของตำรวจเขา
ดีครับพี่ตี๋ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
อ่ะพี่เข้าใจแล้วแบบนี้แบบ ให้ของส่วนตัวของเขาอะ ตอนนี้เขามาเป็นตำรวจเขาเป็นตำรวจอาสาใช่ไหมล่ะ
ตียากัน
ปกติปกติเราทำยังไง
ตีทำเฮียอะไรยากัน
ใครมีกระสุนปืนขายไหมครับสักแม็กสองแม็กครับ
เก็บเงินแดงก่อน
มีใช่ไหมล่ะ แล้วเรามีเขียนในกฎ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โดน
อะไรวะนั่น
เอ้ยแต่กู
ขาย
รักพี่นะ
พี่ที่อันอันละอันละแสนนี่ยังโคตรเหี้ยเลย
โอเค
เฮ้ยแต่กูมองว่า คุ้มนะ กูมองว่าถ้าเรามีเงินแดงเยอะๆแบบนี้กูว่ามันคุ้มนะ ไม่รู้ว่ะไอ้เงินแดงหายากปะตอนเนี้ยหายากอยู่นะ
พอตีออกมาก็คือเป็นของในงาน
กูว่าคุ้มกูว่าคุ้ม เอาจริง เนี่ยแคป แป๊บหนึ่งนะแคปคราฟสิบอันคราฟร้อยเอ้ย คราฟเจ็ดสิบอันอะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ แคปต้องคราฟ คราฟเท่าไหร่ถึงจะไอ้นี่ปะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แต่เราเอาแคปไปขายใช่ไหมมันจะได้เงินเท่าไหร่ต้องมาดูกัน
งั้นถ้าแบบเนี้ยถ้าถ้าแก้ปัญหานะ
อ่ะ ลองคราฟดู
บอสช็อปสวัสดีครับ
แล้วเราเอาไปขายมันน่าจะคุ้มกว่าปะหรือยังไง
เขาจะได้ ก็คือเราบอกกับเขาตลอด ไม่ว่าจะเป็น ของส่วนตัวต้องทิ้งถูกไหม คือตอนนี้มันมันมันมีประเด็นตรงที่ว่า ใช้ของส่วนตัวกับใช้ของหน่วยงาน เขาอาจจะไม่เข้าใจ
พี่กลัวเมียไหมไม่ครับไม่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 
ตัวตีนะ เข้าใจปะอันนี้เราต้องอธิบายให้เขาฟังชัดเจนไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีก
เราเอาแคปมาปุ๊บ แล้วไงต่อแคปแดง
ยังไงถ้าเราออกเราต้องโดนยึดเราต้องบอกเขาแบบนี้
เอาแคปแดงไปทำอะไรอะ
แบบนี้มันจะไม่มี
แคปแม็กอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนในเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะเราก็อธิบายแล้วก็อะไรให้ ให้มันให้มันให้มัน
เอาไปขายเอ้ยแคปเลสเอาไปทำเลสกูได้ด้วยนี่
เขียนไว้ชัดเจนแต่ถ้าสมมติว่ากฎเราเขียนขึ้นมาแบบเนี้ยเอาโอเคมันมีกฎอยู่แล้ว
เออพี่ว่ามันก็คุ้มนะแอบคุ้ม สำหรับคนที่ ซื้อไปแล้วเอาไปทำธุรกิจ
ตัวกับในแง่ของหน่วยงานถ้าตีเป็นอาวุธหน่วย
ดูของไอ้นี่อยู่กาชา เดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บนึงนะ เอ่อแคปเลส เก็บปึ๊บ
คนขายลิงอยู่นี่ปะผมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองลองลองเดี๋ยวลองแป๊บนึงนะแคปเลสเอาอันนี้ไปยี่สิบอัน
ลิงดูโอ
ขายกันแดงครับ ขายกันแดง
ยี่สิบสอง
รับกล่องตีสองร้อยกล่องครับรับกล่องตี
เก็บเศษไว้ก่อนแป๊บนึง
แปดครับเอ้ย
ตีอะไรเนี่ยพี่
ตีขึ้นปืน
สิบสี่อัน
โอเค
ไม่ไปเสียเวลาดันไม้บวกห้ากับดัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูนะแป๊บนึงนะ
โอ้มีดพิษผมห้าสิบล้านอะไร
เอาไปขายยา
หน่วยงานยึดคืนทั้งหมด เราต้องเขียนแบบนี้เลย
อะไรวะเนี่ยในเมื่อเปิดกาชา ไอ ซี ได้เงินดีกว่าแล้วใครจะไปขายแคปกับงานดำ ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
อ่ะออยเดี๋ยวให้เขาไปคุยกับโจ๊ก
ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำ ผมก็ซื้อตั้งยี่สิบล้านก็เดี๋ยวไปลองดู
โจ๊กอะพูดว่าโจ๊กบอกตลอดว่าเอาหน่วยงานต้องโดนยึดคืนต้องทิ้ง
อยากลองเหมือนกันครับ
มันคลุมเครือตรงที่ว่าไอ้นั่นนะคะ ไอ้โจ๊กบอกว่ามันไม่ได้ไปยุ่งกับในเรื่องของกาชา ก็ให้มันแยกไปให้หมดในเรื่องของอะไรที่มันยังสงสัยอยู่แต่ส่วนพี่อะ ไอ้เรื่องที่ว่าอะไรที่มันที่มันมีเขียนในกฎอะค่ะก็คือให้แยกแยกแยก
บัตรประกันเออโอเค
เป็นแสนใช่ไหมครับ ได้ครับได้
ไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
อยากเห็นพี่เปลี่ยนสีสูตร MKK เอ่อ แคปเอาไปขายที่ไหนวะคนดู แคปเอาไปขายที่ไหน ตามจุดขายยาเลยโอเคเดี๋ยวลองไปขายดู
อืม
ว่ามันจะได้เท่าไหร่
ถ้าหลังจากที่จบไปอะทำงานแบบนี้ มันคือการที่
รอสักครู่
เป็น
ว่าถ้ามันคุ้มนี่ตี๋ใหญ่รวยเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ทำงาน
<laughs> ถ้าถ้ามันคุ้มกาชาไอซีกูเปิดกูทำกำไรได้ดีจัดเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เกี่ยว
จริง
แต่ตอนมันอัปเดตว่า เออ
แบบว่าถ้าขายแล้วแบบคุ้มๆอ่ะนะ
ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนว่า
ทำกำไรได้ดีจัดอ่ะ กูอาจจะมีเป็นสองสามพันล้านเลยก็ได้นะเนี่ย ถ้ากาชาไอซีมันยังเปิดขายอยู่อย่างเงี้ย
อัปเดตอะตำรวจมันได้อัปเดตหรือเปล่า
กูว่ารวยเละเลยดิอย่างงี้เออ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 กูรวยเละดิอย่างงี้ตี๋ใหญ่รวยเละดิทุกคนไอ้เหี้ย แบบนี้ตี๋ใหญ่ก็รวยดิเอ้ยรวยเละดิคนดูใช่ ว่าแต่ว่ามันขายยาที่ไหนวะ จุดเขียวๆนี่แน่เลยเนี่ยกูลองไปขายดูดิ สวัสดีครับพี่ CHOPPER กูตี๋ใหญ่ครับกูไม่ใช่ CHOPPER ครับ
แต่นี้ตั้งแต่ที่ทำงานกับโจ๊กมามันมันไม่ค่อยมีอะไรนะ
โอเค
ตำรวจอาจจะไม่ค่อยมีปัญหา
อ่ะ แล้วไงต่อพอกดขายปุ๊บ แล้วไงต่อ
เราก็ลองดู
ตี๋ใหญ่ไม่เคยทำงานตี๋ใหญ่ไม่เคยรู้ไม่เคยจับจอบจับเสียม เห็นวงเขียวๆไม่เห็นครับ เห็นเห็นเห็น ตี๋ใหญ่ไม่เคยรู้ตี๋ใหญ่ไม่เคยจับจอบจับเสียม นี่คือครั้งแรก นี่คือครั้งแรกของตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย และถ้าเกิดว่าขายได้อุ้ยได้สองพันห้า ได้สองพันห้าคนดู สองพันห้าเนี่ย
เออโจ๊กมาเป็นร้อย อ๋อไม่ใช่
แล้วถ้าอย่างนี้มันขายได้ทีละครั้งเหรอ
ไม่เอาไออาวุธดำนะ
อึ๊บสองพันห้าต่อหนึ่งเม็ดเหรอ
ไอโจ๊กไอ
สักครู่หนึ่งนะครับผม แคปพี่เยอะไปกูเก็บหลังรถแล้วกลัว
ไม่มันเป็นกฎ
อ่าแป๊บนึงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นกฎที่มี
สองพันห้า
มาแล้ว
กูมีอยู่อ่าเมื่อกี้มีอยู่เจ็ดสิบอัน กูจะได้อีกหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าคูณด้วยเรทยี่สิบ
เอามาปัญญาอ่อนอะไร
กูได้อีกสามล้านห้าโอ้ my god เฮ้ย กาชาไอตีอย่างคุ้มไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยกูบอกเลยเงินแดงมีเกลื่อนนะไอ้เหี้ย เงินแดงเกลื่อนเกลื่อนไอ้สัตว์เฟ้อจัด อย่างนี้กูต้องซื้ออีกสักยี่สิบล้าน ไอ้เหี้ยคุ้มคุ้มคุ้มคนไหนบอกไม่คุ้มวะ ไอ้เหี้ย มึงรู้เรื่องเปล่าวะ
เฮ้ยโทษครับโทษครับ โทษครับพี่ชายโทษครับพี่
เอ้า ไอ้เหี้ยมันไอ้นี่ได้ด้วยเหรอวะ
ประกาศอัปเดตออกมา
มึงคิดดีๆนะมึงจะมาตีตีใหญ่อะ <coughs> กูมาคนเดียวด้วยนะ
คิดดีแล้วพี่
ไม่ตีครับไม่ตี
ผม คิดดีแล้ว
ครับ
มึงคิดดีๆนะมึงจะมาเปิดตีใหญ่อะ ตีใหญ่ผู้มีเมตตาจะปล่อยพวกมึงไปนะถ้าต่างคนต่างขายอะ
เอาไงดีลุง
ถ้ามึงเปิดตีใหญ่มึงจะขายยาแบบไม่มีความสุขกันนะ
ขอโทษครับพี่ตี
ว่าว่าไงนะพี่
โอเคโอเค
อ๋อคือพี่ไม่ให้พวกผมตีใช่ไหม
ไม่ตีใหญ่
ถ้าเองไม่ตีพี่พี่ก็ไม่ตีเองไง
ไม่พี่ตีใหญ่พี่จะเจอกับพี่ตีสุพรรณผมไหมล่ะ
กูไปแล้วจ้า ได้พวกมึงพวกมึงรับข้อเสนอนะ
ได้ครับพี่
ไอสัตว์พวกมึงรับข้อเสนอกูนะเดี๋ยวกูหาแนวร่วมก่อน
พี่มองว่าในกฎที่ไปยึดของ
กูหาแนวร่วมก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู อ่ะแล้วเมื่อกี้กูขายไม่เห็นได้ตังค์วะ
พี่พี่ก็บอก
ห้าคนดูเมื่อกี้กูขายแล้วทำไมมันไม่ได้ตังค์อ่ะ
รับเรื่องนี้มาเขาจะไปสมัครตำรวจอาสาแล้วถ้าเขาไม่มีอาวุธแล้วถ้าเขาตีเราต้องโดน
แป๊บนึงนะ กูต้องหาแนวร่วม เดี๋ยวกูกลับไปคราฟยากันตันก่อน ไอ้เหี้ยขายแล้วไม่ได้ตังค์ ถือว่าพวกมึงรับข้อเสนอกูนะ ไอสัตว์แนวร่วมกูอยู่ไหนวะแก๊งตี๋ใหญ่กูอะ ไอคนที่มันกราบไหว้กูมันอยู่ไหนวะกูจะดันอาวุธให้มันซะหน่อย ฮะ ไอชาติชั่วนั่นมันอยู่ไหนวะไอคนที่มันกราบไหว้กูอะกูจะดันอาวุธให้มันเนี่ยมันไปตายหาที่ไหนวะเนี่ยไอสัตว์
แต่ว่าถ้าใช้ของตำรวจ
ไอชาติชั่ว เดี๋ยวกูต้องเก็บเงินแดงไว้ก่อน แป๊บหนึ่ง เงินแดงตียากันตันห้าร้อยเงินแดงกูอยู่ในตู้แก๊งสองพันห้านะคนดูนะ ได้ยินไหม กูเก็บไว้สองพันห้านะยังไม่ได้เบิกออกมา มึงจะเอากบตี๋ใหญ่ใช่ไหมถือว่ามึงรับข้อเสนอนะกูบอกพวกมึงแล้วกูเตือนพวกมึงแล้วนะด้วยความหวังดีนะ มึงรับข้อเสนอกูเองนะ ไอสัตว์ เดี๋ยวมึงก็รู้
นี่ก่อนหาเงินแดงไปใช้ก่อนมีเงินแดงในตู้อยู่แล้ว
มีเงินแดงในตู้เหลือไหมน่ะ
ไอเฮียไอสองตัวเฮียนี่มาทันเวลาจัด
เอาแม่เรายืมเงินแดงในตู้ใช้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ยืมยืมหน่อยดิพี่พันหนึ่งผมมียศหมอพี่พี่ดิดิขอหน่อยดิเอาให้ผมหน่อยดิ
เฮ้ยเอาเองเลยน้อง
ไม่ผมมียศหมอพี่ผมเอาไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเอาเงินแดงในตู้ไปจากไหนกูเพิ่งเอามาใส่
เอา
เฮ้ย
พี่พี่พี่เอามาใส่ทำไมอ่ะ
กูไปทำงานมาไอสัตว์
เอ้ยเย้พวกผมก็ทำงานกันมาพี่ไปกับพวกผมไหม
คือคนอ่ะ
กูบุกเดียวอ่ะไม่กูตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่ต้องเป็นพวกไม่คลองสูตรเว้ยเพราะว่าการที่เอาสูตรข่มข่มข่มคนน่ะมันกระจอกเว้ย
พี่มาขึ้นนีออนพี่มาขึ้นนีออนนี่รถสีเดียวมา
เปลี่ยนชุดก่อนพี่
เออ
พี่เบิกรถไปเองไม่ได้มัน
เก็บรถเลยพี่เก็บรถเลย
ไปเบิกนีออนมาดิ
เอ้ยไม่มีนีออน
หรอ
พี่เบิกนีออนมาหน่อยดิพี่
มึงใครเนี่ย
เป็นครอบครัวครับพอดีได้เบอร์มาจากคอมเซอร์ครับผมอยากปรึกษาเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
พอดีผมครอบครัวผมไม่อยู่ครอบครัวและครอบครัวผมโดนตีเมื่อวานแล้วผมแต่ผมไม่อยู่ครับผมอยากปรึกษาได้ไหมโดนเบสตีเมื่อวานนะครับ
เจอที่กระลาดแดงครับ กระลาดกลาง เอาละ ตี๋ใหญ่จะไปช่วยประชาชนที่กระลาดกลาง
ได้พี่
พี่เบิกพี่เบิกนีออนนั่นไหนดิพี่
มีนีออนไหมเนี่ยพี่
มี
ตี๋ใหญ่อีกแล้วผมนี่มี ผมสาขาด้วยพี่ดูดิ
ยะไม่ได้ยะ
ไม่มีประตูเข้าไปไม่ได้
ประตูไม่ได้ล็อก
ล็อก
ไม่มียศบ้านเหรอ
เออผมไปไปไปเป็นหมอมา
ไปหา
แล้วได้สาวยังอ่ะ
ดิกูว่าเนี่ย
ไม่ได้ครับ